ครับ
เออ
ผมเห็นด้วยกับแนวทางที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงนะก็คือ
ครับ
อ่า
ว่าเรื่องนี้ที่เราจะพัฒนาว่าต่อไป เรื่องการเรียนการสอนเนี่ยเราควรจะต้องมีระบบทางออนไลน์มากขึ้นนะ
อ่า
อืม
แม้ว่าจะผ่านพ้นเรื่องของไอ้โรคระบาดนี้ไปแล้วก็ตามนะฮะ
ครับ
ครับ
เราควรจะพัฒนาเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็คอนเทนต์เนี่ยก่อนให้พร้อม
เออใช่ใช่
นะฮะจะต้องใช้งบประมาณหรือว่าจะต้องไปช่วยเขาอะไรยังไงนะฮะกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าไอ้
อืม
Wi-Fi อะไรเงี้ยทำยังไงให้มัน
ครับ
ครับ
ครอบคลุมทั่วถึง ทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพ
อ่า
ครับ
ครับ
นะไม่แล้ว
อืม
ในราคาที่ยุติธรรม
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ตอนเนี้ยโอ้โหมันแบบอย่างเราเนี่ยนะถ้าไม่ซื้อ ไอ้แพ็กเกจดีๆนะฮะ
ครับ
ร้อยเงี้ยนะฮะดาวน์โหลด
อ่า
ครับ
ร้อย อัพโหลดร้อยเงี้ยนะฮะ
อ่า
ครับ
มันก็ไม่ค่อยจะมีคุณภาพอย่างเงี้ยนะรัฐบาลเนี่ยไปพัฒนาตรงนี้ให้ดี
อ่า ครับอืม
เพราะว่าตอนเนี้ย มือถือเนี่ย มันโอ้โหมันไอประเภทที่พอใช้ได้แล้วราคาไม่สูงเนี่ย
เออไม่กี่ตังค์ใช่
มันมีไว้หมดหละเพราะเขาไม่
ใช่
ครับ
อัตคัดหรอกครับ
ครับ
เขาไม่อัตคัดในเรื่องของฮาร์ดแวร์
อ่า
อืม
หรอกแต่ตัว
ครับ
ครับมัน
ซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมที่จะดึงดูดเขาเนี่ยยัง
ครับ
เออ
ไม่มีเพราะฉะนั้นคุณแจกฮาร์ดแวร์ไปนะครับ
อ่า
เด็กเอาไปเล่นเกมเด็กไปดูหนัง เด็กไปโหลดสตรีมมิ่งฟังเพลงหมด
ครับ
อ่า
อืม
เพราะอันนั้นมันมีอิทธิพลกว่ามันเข้าได้ง่ายกว่า
ครับ
ครับ
ไอ้ที่คุณจะไปสอนบทลงบทเรียนเนี่ยเด็กมันหาแทบตายอ่ะ
อ่า
อ่า
ไม่มีประเด็นที่คุณ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ไพศาลพูดเนี่ยเป็นประเด็นผมนึกได้ละ เรื่องกรณีเรื่องของสัญญาณเน็ตมันไม่ทั่วถึงเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คิดนโยบายนี้ผมอยากให้ท่านเอาหัวลงชี้พื้นแล้วคิดใหม่
ใช่
เอาเท้าชี้ฟ้ากลับหัวใหม่
<laughs>
ครับ
นะ นั่นแหละครับให้ตีลังกาคิดท่านจะได้คิดออกเพราะยืน
ครับ
ผม
ถ้ายืนเอายืนแล้วหัวอยู่ข้างบนเท้าอยู่ข้างล่างเนี่ยท่านคิดไม่ออก
กับ
คิดไม่ออกใช่ต้องกลับหัวกลับหางคิด
ที่ผมนึกได้ก็คือว่า
ต้องขอให้ตีลังกาคิดหน่อย
อ่า
กลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กประถมเนี่ยเพราะเด็กประถมเนี่ยนะครับโรงเรียน
ครับ
บนดอยหรือในกลาง ภูเขาเนี่ย
ในอนาคตอาจต้องช่วยเขา
ในเขื่อน
ครับใช่
ในอนาคตเนี่ยนะ
เขาก็มีสิทธิ์ได้ไง
พอพัฒนาซอฟต์แวร์ไปถึงแล้วเนี่ยเขาไม่มีความพร้อมต้องช่วยตรงนี้เขาด้วย
กับ อ่า
ใช่
แต่มันควรจะมาหลังจากคุณ
คือ
ครับ
มีระบบพร้อมให้เขาแล้ว
ถูกครับไม่ใช่เออะซื้อฮาร์ดแวร์มาเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีความพร้อมเรื่องของโครงข่ายอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมอย่างว่าแต่เมืองไทยเลยพี่ไพศาลคุณสุปันตอนที่เกิดโควิดใหม่ๆใช่ไหมพวกในบอสตันซึ่งถือว่าเป็นมหานครการศึกษาที่ดีที่สุดของโลกเนี่ยพวกเด็กฮาร์วาร์ดเด็ก
อ่า ใช่ ครับ อ่า
MIT เนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยยังต้องมาพึ่งเน็ตที่สตาร์บัคเลยเพราะตัวเองไม่มีเน็ตไงไม่ได้มีเงินที่จะไปซื้อเน็ต
ครับ
จึงต้องมาพึ่งเน็ตตามร้านกาแฟนั่นคือประเทศที่ถือว่า
อืม ครับ
ทันสมัยที่สุดในโลกนะเน็ตเขายังไม่ครอบคลุมถึงทุกคนเลยอ่ะ
อ่า ครับ
Wi-Fi ยังไม่เป็น
นี่
Wi-Fi สาธารณะเลย
ผมนึกใกล้ๆนะ
อ่าครับ
เอาแค่พี่น้องบ้านโคกอีโดยผมที่ปราจีนบุรีนี่ก็ไม่มีนะ
อ่าฮะครับ
แล้วนี่ยังไม่ รวมไปถึงพี่น้อง ที่อยู่ตามดอยหรือว่าอยู่ตามอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอีกนะ
อ่า
ถ้าไม่มีเนี่ยแล้วเอาไปเนี่ยจะใช้ยังไงผมนึกที่พี่ไพศาลพูดผมนึกเคยมีเพื่อนผมที่เป็นครูสอนอยู่บนดอยอ่ะผมก็ถามเฮ้ยได้แท็บเล็ตไปเด็กใช้เป็นป่ะมันบอกมึงจะให้กูมาเป็นภาระทำไมมันไม่มีสัญญาณเอามากูต้องรับผิดชอบอีก
ครับ อ่าอ่า
แล้วจะเอาไปให้เขาทำไมอ่ะ
ครับอืม ครับนั่นน่ะสิอ่าฮะ
มันอย่างที่บอกมันต้องพัฒนาเรื่องของสัญญาณเน็ตก่อนอินเทอร์เน็ตชุมชนอยู่ไหนกสทช.ว่าไงอินเทอร์เน็ตชุมชน
แล้วที่ ครับ อืม อ่าใช่
อยู่ไหน นี่ถามกันแบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
กระทุ้งหน่อยกระทุ้งหน่อย ติดตั้งครบถ้วนหรือยัง
กระทรวงศึกษาธิการต้องไปไล่บี้กระทรวงดิจิตอลก่อนอยู่พรรคเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ครับเออ
อินเทอร์เน็ตชุมชนติดหมดหรือยัง
นะฮะแล้วใช้การได้หรือเปล่า
อย่าเหนียมอย่าเหนียม
ติดหมดแล้วใช้การได้หรือเปล่าอ่าฮะครับ
อย่าเหนียมประหยัดงบ
ก็ไอเรื่องนี้นะมีก็ไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่า ต่อว่าต่อขานแล้วก็คัดค้านนะแต่ว่ามันมีชุดความคิดที่เป็นทางออกนะว่าอ่ะถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนกันแบบทางไกลเนี่ยลองไปคุยกับ
ครับ อ่า
การศึกษาผ่านดาวเทียมที่วังไกลกังวลซึ่ง
อ่า
ในหลวงรัชกาลที่9ทรงริเริ่มไว้เนี่ยแล้วมีช่องสัญญาณเป็น10ช่องถ้าผมจำไม่ผิด14ช่องเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วไปออกแบบชุดการเรียนการสอนทางไกลผ่านทีวีดาวเทียม
ครับ
ดีกว่าไหมแล้วไปดูซิว่าอย่างสุโขทัยธรรมาธิราชหรือว่าก็รามคำแหงที่เคยมีประสบการณ์พวกนี้เขาทำกันยังไงผมว่า
ครับ
อันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์เป็นมรรคเป็นผลดีกว่าที่ไปเรียนออนไลน์ผ่านแท็บเล็ตอีกนะครับ
ผมช่วยคิดต่อให้เลยคุณศักดิ์ชัย คุณศักดิ์ชัยกับพี่ไพศาลผมคิดต่อให้เลยก็คือว่าใช้
อ่าฮะ ครับ
ทีวีดาวเทียมเนี่ยการสอน ทางไกลเนี่ย
ทางไกล
นะไปลงที่ศูนย์ที่โรงเรียนเลยแล้วก็ไปเอาทีวีชุมชนมาเชื่อมเลยทีวีชุมชนเนี่ยในหลายพื้นที่เขามีเข้าถึงครัวเรือนเลยนะ
ครับ เออ ครับอ๋อ
คือเชื่อมกับระบบทีวีชุมชนเลยไม่ต้องไปคิดจากแท็บเล็ตให้มันเปลืองงบประมาณหรอกเอางบประมาณแท็บเล็ตนั่นแหละไปพัฒนาเรื่องของทีวีชุมชนซะ
ใช่ ใช่ เออ
เขาจะได้เป็นทีวีเพื่อการศึกษาได้ใช้ดาวเทียมดึงสัญญาณอยู่ที่โรงเรียนที่โรงเรียนเป็นศูนย์ใหญ่แล้วก็
ครับ เออ ครับ
จ้ำเข้ากับระบบทีวีชุมชนชุมชนไหนไม่มีก็ส่งเสริมให้ชุมชนก็ทำเลย
ครับอืม
คืออย่าไปคิดว่า
คือถ้าคิดแบบใสๆตรงไปตรงมานะ
มัน ให้ความรู้แบบกักๆกึ่งๆผ่านกลไกแบบนี้ไง
อ่า ครับ คือถ้าคิดแบบไม่มีวาระซ่อนเร้นแอบแฝงเนี่ย
ครับ
มันก็จะคิดอย่างที่พวกเราพยายามสะท้อนออกไปอะนะครับ
ฮะ
สิ่งที่มีดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไปต่อยอดพัฒนามันขึ้นมา
ครับ
แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามันก็จะเดินไป
อืม
อย่ามาอ้างว่าเอ๊ะต้องออนไลน์ต้องนู่นต้องนี่แล้วก็ต้องใช้เงินไปซื้อไงใครขายล่ะ
ครับ
ใครเตรียมจะขายเตรียมจะฟาดอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเออ
ก็นี่ผมกันไว้ให้แล้วไงเขาบอกว่าสอนใน
ครับ
ในระบบทางไกลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นระบบทีวีดาวเทียมเดี๋ยวก็จะบอกว่าเราต้องการให้คนเรียนรู้อยู่กับบ้าน
ครับ
เดี๋ยวก็จะบอกว่าต้องมารวมตัวที่โรงเรียนอีกผมก็ชี้แล้วว่าทีวีชุมชนเลย
อืม ครับอืม
นะครับ ก็ไปเชื่อมถ้าชุมชนไหนไม่มีก็ไปส่งเสริมให้เขาตั้งซะให้เขาทำซะอันนี้ก็งบกสทชอีกนั่นแหละ
ครับ อ่า
งบกสทชอีกนั่นแหละ
ครับ อ่าฮะเออ
ใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเราต้องการให้มันเกิดหรือเปล่าเราต้องการให้สังคมให้ประชาชนมีความรู้จริงหรือเปล่า
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับอ้าวก็พี่ไพศาลจะเติมอะไรก่อนที่เราจะสลายตัวกันไปไหมครับพี่ไพศาลครับ นะฮะ
คือถ้าทำคอนเทนต์ดีๆนะผมคิดว่ารัฐอาจจะจัดงบประมาณนะ อย่างเคมีเนี่ยจ้างครูอุมาเลย
อืม ครับ
ครับ
นะฮะครูอุจะได้ไม่ต้องไปเปิดโรงเรียนกวดวิชาเพราะครูอุเปิดโรงเรียนกวดวิชาครูอุก็เปิด
นะฮะ อืม
วิดีโอให้เด็กดูเหมือนกันอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
มันสอนอยู่ห้องเดียวแล้วก็ที่เหลือสาขาอื่นก็เอาวิดีโอ
ครับ
เออ
ไปหมุนเอานะเด็ก
ครูโอ๊คไม่เห็นต้อง
อืม
ก็ดูจากจอ
แจกแท็บเล็ตเลยใช่ไหมเออ
เด็กก็ดูจากจออยู่แล้วนะจ้าง
อืม
ครับ
พวกเนี้ยพวกแม่เหล็ก
เออ
พวกเนี้ยประเภทที่
ครับ
ครับ
เด็กเห็นชื่อว่าโอ๊ยต้องดูคนนี้ไม่ได้
เออครับ
อืม
นะฮะเคมีต้องครูอุแล้วก็ฟิสิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าเด็ก
อืม ครับ
ครับ
มปลายเงี้ยนะเอาดังๆมาคือมันสามารถทำคอนเทนต์ที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยที่ถ้าดึงดูดเด็กความสนใจของเด็ก
เออ ครับ เออ ครับ
ครับ
ได้เนี่ยคือคิดในแนวเนี้ยนะทำไงให้เด็กมาสนใจเรียนจริงๆ
เออ ครับ
อืม
เพราะออนไลน์ตอนนี้มันไม่ห่วงเรื่องเทคโนโลยี
อืม ใช่
มันห่วงเรื่องว่าคอนเทนต์เนี่ยมันจะ strong มันจะแข็ง
ครับ
ดึงดูดความสนใจของเด็กได้
ครับ
อืม
ไหม
ครับ
อืม
ถ้าทุ่มเทพัฒนาตรงนี้จัดงบประมาณตรงนี้ให้มันดีนะฮะ
คือถ้า ครับ
ตรงนั้นอ่ะการศึกษาผ่านทางออนไลน์เนี่ยมันถึงจะได้ผล
อืม ทางไกล
ครับ
คือถ้าคิดอย่างใสๆสะอาดและจริงใจนะ ผมว่ามันจะได้ประโยชน์อย่างมากเรื่องของการศึกษาทางไกลแล้วก็จะลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงวิชาความรู้ได้อย่างดีด้วย
อืม ครับ
นะครับ เว้นแต่ว่าบางทีเอาเงื่อนไขตรงนั้นน่ะมาทำมาหากินนั่นก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่า
ก็กลายเป็นกรรมเอาเด็กมาเป็นตัวประกันแล้วเป็นข้ออ้างไปทำมาหากินอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมของเด็กอย่างมาก
ครับ
นะครับอ่า